ปรัชญา
นักปรัชญา เซนต์ออกัสติน
เซนต์ออกัสติน นักบุญออกัสตินแห่งฮิปโป เกิดเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน คริสตศักราช 354 ที่เมืองทากัส ประเทศแอลจีเรีย มีนามเดิมว่า เอาเรลิอุส เอากุสตินุส เป็นนักเทววิทยา ศาสนาคริสต์ยุคแรกงานเขียนของท่านมีอิทธิพลอย่างมากต่อศาสนา และปรัชญาตะวันตก ได้รับแต่งตั้งเป็นบิชอปแห่งฮิปโปในปีคริสตศักราช 396 ก่อนจะมานับถือศาสนาคริสต์ เข้าร่วมพิธีบัพติศมาในปีคริสตศักราช 387 ออกัสตินเคยนับถือศาสนามานีกี และยังได้รับอิทธิพลทางความคิดจากลัทธิเพโตรใหม่ของเพอร์โทนัส ออกัสตินจึงได้รับพัฒนาเทววิทยาและปรัชญาในแบบของตนเอง คริสตจักรโรมันคาทอลิกและแองกลิ คันคอมมิวเนีย นับถือว่าเป็นนักบุญ นักปราชญ์แห่งคริสตจักร มีวันฉลองตรงกับวันที่ 28 สิงหาคม และเป็นนักบุญอุปถัมภ์คณะออกัสติเนีย นักพิมพ์ นักเทววิทยา ทางอีสเทิร์นออร์โธดอกซ์ก็ถือว่าเป็นออกัสตินเป็นนักบุญเช่นกัน แต่กำหนดวันฉลองตรงกับวันที่ 15 มิถุนายน ผลงานเขียนของนักบุญออกัสติน 1. คำสารภาพ 2. นครของพระเจ้า 3. หลักคำสอนเกี่ยวกับศาสนาคริสต์และคริสตศาสนธรรม นักบุญออกัสตินแห่งฮิปโป
สัญลักษณ์
เด็ก นกพิราบ ปากกา หอย หัวใจถูกแทง องค์อุปถัมภ์ ผู้ทำเบียร์ ผู้พิมพ์ โรคตา นักเทววิทยา เสนอ อาจารย์ธิดารัตน์ ดวงศิลป์ จัดทำโดย นายชัยวัฒน์ ทองเทพ นางสาวภัสสุดา ราชวงศ์ นางสาวสินิตานันท์ ช่อวาริน นายภราดร บุญเกิ่ง นางสาวอรพรรณ เฉลยพจน์
ขอบคุณครับ